ลุงก็ดู
ดูช่องเดียวกันมา เปิดคลิปหน่อยค่ะ
เรามาจากวัดเรายังไม่กลับบ้านค่ะ เรามา
สวัสดีค่ะ
กินรอบดึกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้มรอบดึกจ้า
ตอนนี้เรารอกับข้าวอยู่นะคะ
ยำไข่เค็มค่ะ ยำไข่เค็มค่ะ
สองเลยเหรอ
สองค่ะอย่างละสอง
อย่างละสอง
ทางนู้นก่อนอ่ะ อันนี้ เอาปัจจุบันก่อน
เราต้องดำเนินรายการแล้ว
ชิมชิมค่ะทุกคน แซ่บไหม
แซ่บเวอร์
แซ่บบ่
รีวิวค่ะรีวิว
เป็นยังไง
แซ่บมาก
แซ่บหลาย
หอมอ่ะ
คนอิ่มแล้ว
หลายเนาะ อิ่มจริง
ฮุ้ยเกียงโภชนา เป็นร้านของ
หุยเกียง
เป็นร้านเก่าแก่ค่ะ
หุยเกียง
ฮุ้ยเกียงโภชนา เป็นร้านเก่าแก่40-50 ปีได้แล้ว
ว้าว เคยมากินไหมคะ
ใช่ค่ะอร่อยค่ะ
เคยมากิน 50 ปีแล้วเหรอคะ
นี่หน้าเพิ่ง17เอง
เอาก็บอกว่าร้านอยู่40-50 ปี
ก็ถามว่าไงว่าเปิดมาตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
ไม่ใช่
แม่
จนได้ขาวอะ
ไม่ใช่ขาว อันนี้อร่อย อร่อยอุ้มชอบกินแม่ก็ชอบ
โอ้เราสั่งอย่างละสองเลยเหรอ
ค่ะอย่างละสองค่ะ
น่าจะหลายๆอย่าง
ว้าว
ไข่เยี่ยวมา
ไม่สั่งมา อย่างละอันจะได้หลายๆอัน เอาวาง เอาน้ำแข็งอะออกแล้วก็จะได้วาง
ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลา
ว้าวฉ่ำๆเลยอ่ะ
ได้ได้พ่อของข้าวต้มให้น้องอุ้มอีก
ใครเอาข้าวต้มบ้างคะ
โอ้แฟนกินหมดแล้วเหรอ
น้องอุ้มเบิ้ลสองแล้วพี่เชนคนที่ไม่หิวอ่ะ
หนูนี่คนไม่หิว
<laughs>
ไม่ได้บอกไม่หิว
ลุงจะรับผิดชอบที่ลุงสั่ง
น้องอุ้มไม่ได้บอกว่าไม่หิวน้องอุ้มบอกว่า
ยังอิ่มอยู่เลย
จะกินอีกแล้วเหรอ
เอาละครับ
ยังอิ่มอยู่เลยตรงกลางนี่ค่ะ ตรงกลางกลาง
ถามนี่ไม่ใช่ว่าไม่หิวแล้วน้องอุ้มเนาะ
ว้าว มันจะไม่เยอะไปเหรอ
อิ่มอยู่เลย
สำหรับมื้อดึก
เยอะไป <laughs> เยอะไปมาก
ฮะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรคะ
ยังไม่หิวค่ะ
ตอนอยู่บนรถอะ
ยังไม่หิวเลยค่ะ มีคนกินน้อยค่ะ
ว้าว เมนูสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยำสามกรอบ สั่งเองแหละ สบายเลยนะคะนงรักไม่ต้องเข้าครัว หลายมื้อ
มาเด้อกินข้าวกัน
นงรักสั่งในครัว
มาค่ะมาข้าวรอบดึกเลยเออ
อร่อย ดูตาดูสวยไหม น้องอะเองกับดารา
แม่ประนงก็หน้าขนวลมากเลย ประนงหน้าเขาผ่องแบบ
ใช้แอป
จ้องสวย
อันนี้นางแบบ
นางแบบ
โมเดล
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแค่นี้นะคะฝนตกค่ะฝนตกกระทันหันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย